สภาพอากาศตอนนี้นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่กับอยู่กับแน็กกับเต้อรายงานข่าว
อ่าพยากรณ์อากาศวันนี้ตกแน่นอนครับตก
คุณเคยสงสัยไหมว่าเขายืนตรงนั้นเขายืนทำอะไร
ไหน
ขายขายโดนัท
ขายโดนัท
ใช่ เราจะมาขายโดนัทกันตามสี่แยกสี่แยกเราสังเกตว่าเฮ้ยหลายสี่แยกมีโดนัทหลายเจ้าแต่วันนี้เจ้าที่โคตรอร่อยอ้าวมึงเงียบทำไมอร่อย
ไม่รู้จะพูดอะไร
อร่อยอ๋อ
ตีนก็เปียก
นี่ปิ่นมุกปิ่นมุกร้านโดนัทปิ่นมุกเป็นร้านที่แบบว่าขายดีมากในจังหวัดขอนแก่นใครไปแยกไหนก็ต้องเจอ
ร้านเรามีกี่แยกครับ
ใช่แล้ว
ร้านมีแยกเดียวนี่แหละค่ะ
อ๋อมีแยกเดียวตะกี้มั่วนะตัดออก
มั่วไหมออกตัดออกเมื่อกี้มั่วคุณพี่เบน
เบนเทน
แห่งร้านปิ่นมุกฮะ อะไรของมึงอะอะไรนะครับ
จับขึ้นมาจบ
จับขึ้นมาเลยล้างมือแล้วนะอุ้ย
เออ
โคตรนุ่มแล้วทำยังไงนะ
ไม่ได้
อ่าอ่าแล้วก็ไล่ไล่ตรงกลาง
อ๋อมันเหมือนตอนปั้นดินน้ำมันตอนเด็กๆป่ะ อันนี้ถ้ามันไม่สวย
เวลาเราเวลาเราทำเราต้องเอาหน้าขึ้น
เอาหน้าขึ้น
อ่าเนี่ย
อ๋อเอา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 ตรงเอาตรงตูดมันขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
เอางี้เดี๋ยว มึงมึงโชว์กล้องมึง
อ่าฮะนี่ดู
อันนี้อันแรก เอาตรงตูดเตอร์เขาบอก
เจาะให้มันอยู่ตรงกลาง
จ่อให้มันอยู่ตรงกลาง
อย่าค่ะ
อ๋อแล้วก็ไล่ พอไล่นะ
อ่า
ไอ้สัส
ยัง
พออันนี้
เราไม่ต้องเอาตรงนี้ขึ้นเราหันข้างล่างลงเอออ่าเราก็วาง
อ๋อ เอาขึ้นเสียงทำไมอ่ะ ขึ้นเสียงอ่ะ
ขอดูอีกทีอ๋อก็คือเจาะมันเลย
แล้วก็วาง
ทำไมมันดูง่ายจังวะ
เอาทำเลยลองทำ
ลองทำให้มันได้เอาเอางี้อันไหนอันไหนเหมือนสุด แป้งนี่เราใช้อะไรทำบ้างครับ
ก็มีไข่เนยผงยีสต์ผงฟู
ก็เหมือนโดนัททั่วไปแหละ
อ่าแล้วก็กลิ่นวานิลา
กลิ่นไหมอ่าแล้วกลิ่นไหมล่ะ
จ้ะ
ทีนี้ร้านนี้มันมีมีหลายกลิ่นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ามีแบบ
ใบเตย
ใบเตย
ชาโค
จาโคผมอันนี้อันนี้รอฟูใช่ไหมครับอันนี้คือรอฟูอยู่
รอทอด
อันนี้อ๋ออันนี้คือรอทอด
อ่า
ก็คือต้องทำอย่างนั้นก่อน
จ้ะ
ถึงจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทอด
ของผมมันจะฟูไหม
ทีนี้ว่า พออันอันที่เตอร์ทำอ่ะมันจะฟูไหมเนี่ย
มันฟูอยู่ค่ะแต่ว่าต้องใช้เวลาเพราะว่านี่อากาศชื้นเอาลองทำเลย
อ๋อ เท่าไหร่ละ ตากล้องสองคนละสองชิ้นแน็กเตอร์พอสออมทำให้ออมอีกอันหนึ่ง
ออมเหรอ
ออมอยากกินแบบไหน
ออมเหรอ ออมเหรอ
กินแบบไหนออม
รูปดาวไอ้สัส
แล้วถ้าอย่างนี้มันจะออกมาเป็นอะไรครับ
ดาววะ
มันก็จะไม่เป็นทรงเท่าไหร่เวลามันฟูมันจะ
ลูกชิ้นปลา
อ่า
ลูกชิ้นปลาไอ้สัส
มันก็เป็นลูกปลาต้องโก
ได้
โอเค เดี๋ยวมันดาวตรงไหนวะโอเคครับปั้นเสร็จก็มาตรงนี้นะทำไมอันนี้มันดูเล็กอ๋อเพราะมันยังไม่ฟู
จ้ะ
ครับมันยังไม่ฟูก็จะประมาณ
อ๋อ เฮ้ยดูข้างล่างก็หน้าตาคล้ายๆของกูอยู่นะ
เราก็ นี่อันนี้ เราทำเสร็จแล้ว ฝากด้วยนะครับ แท็กเลยแท็กเข้าตรงนี้เลยว่า Wake Up ตรงนี้เลย นี่ของ Wake Up ไอ้อย่างอันนี้คืออะไรอะครับอ๋อที่ปั๊มปั๊ม
อ๋อให้เป็นกลมๆก่อนเจาะ
ให้มันเป็นกลมๆตัวนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงจะรู้ เพราะว่าเดี๋ยวให้แป้งมันได้ก่อนจะทำให้ดู
อ๋อ
อ๋อที่เราเจาะรูตะกี้อ่ะ
อ่ามาจากผ่านตรงนี้
จะประมาณนี้แล้วก็เอาไปทอดทีนี้ระหว่างที่เรารอทอดหรือรอแป้งเสร็จ พับกล่อง อันนี้คือทำเพื่อให้มันออกมาเป็น แบบนี้ ถูกไหมครับ อ่ะ reference อ่ะดูวิธีทำ
ก็ไปตามรอยนี่แหละค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับพับของส่งของอ่าตอนนี้ตอนนี้แหละกูว่าสำคัญ โอเค
โหโชว์เหนือทำอย่างไว
แล้วก็จะมีกระดาษซับมัน
โอ้โห นี่พี่อวดผมว่าเนี่ยทำเร็วเหลือเกิน มา แล้วก็มีกระดาษหนึ่งใบ ผมเรียนแค่ครั้งเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าพวกผมมาเรียนมาเยอะแล้ว
Nice.
ดู พับตามรอยไปก่อนใช่ไหมครับ อันนี้คือเราพับใหม่ทุกอันทุกวัน เพราะว่าขายดีมาก ปั๊บ แล้วทำไงต่อวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแพ้มัน อย่า ยังไงนะ
อันนี้เข้าด้านนี้เลย
อ๋อก็คือเข้าขอบผมกลัวมันขาดเลยดิ ฮะยังไงอ่ะ อ๋อ ครับ อ๋อ
ใครเป็นคนออกแบบกล่องเนี่ย
พับยากเหลือเกินโอเคเสร็จแล้วเตอร์เป็นไง เสร็จแล้วเรียกเรียกเรียกแล้วไปดูแป้งไปดูแป้งไปเอามึงเพลินเลยอะไรเนี่ย มึงเพลินเลยเดี๋ยวอันนี้คือทำอะไรอะครับ
ทำลูก
ทำเป็นรูปเหรอครับ
ค่ะ
ลองครับอ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือวิธีการ
อันนี้โลนึงแป้งโลนึง
นี่โลหนึ่ง
อ่ะไป
ที่ผมจับดูผมก็รู้แล้วว่าเป็นโลหนึ่ง
โอ้
อ่ะ
โหมึงก็เก่งเนาะ
เอาไปใส่เอาเข้าไปเลยครับ อ่า
ครับ
กดเครื่องลงมาครับ เครื่องลงมากดกดก่อนอ่า
มันจะล็อกไหมครับ
มามาทางนี้มันค่อยถนัดอ่า
อ๋อ
มันค่อย
ยกขึ้นนิดนึง
มันค่อยเข้าปอก
อ่ากดลงค่ะกดเครื่องลงค่ะ อ่าแล้วก็กดไปเลยค่ะ
รู้มันได้ยังไง
เดี๋ยวค่ะ ยกอันนี้ขึ้นก่อนอันนั้นไม่ต้องยกเอายกมาใหม่อันนี้ลงไป
อ่า
ได้ยัง นี่ดูผลงานเขา
ดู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 
เขา
แป้งที่ยังไม่สุกกินได้ไหมครับ
อ๋อกินได้ค่ะ
มันมีไข่ดิบนะ
เฮ้ยกินได้เตอร์
กินได้แต่ว่าจะ
กินได้ด้วยเตอร์อ๋ออันไหนไม่อันอันอันไหนที่มันพังเราก็เอาไปทำใหม่ไง
นะมึงลองทำไหม
อ่ะ
อ่ามา
ผมลองทำยังไงนะ
เอามามาเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
สอนเข้าไป
สอน
อ่ะ
อ่ะ
นี่
หักลงมา
ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
ต้องมาอยู่ฝั่งนี้มันถึงขนาดใช่มันถึงขนาด
โอ้โหต้องอยู่มัน มันเงินละ มันเงินละ
ต้องอยู่ฝั่งนี้ถึงเซียน
กดให้มัน
ปุ๊บแล้วเอาขึ้น
แล้วก็ขึ้นนี่มา อ่า
บะ
อ่าแล้ว
อ่า หักเขียวๆลง
ไม่ครับกดมาหาตัวเอง
ตะกี้มันผักเหรอ
เอาขึ้นไปแล้ว
ต้องย้ำประมาณสองสามรอบ
ไม่ใช่
เอ้าบันนี้เอา
แล้วก็ทำอันนี้ต่ออันนี้ไม่เออเอ้ยฟังเนี่ยฟังดิ
ขอโทษครับพี่
ฟังดิฟังดิอ่ะพอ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 อ่ะแล้วก็เอาอีกรอบทำอีกรอบ
อีกรอบนึงด้วยสามรอบแฮตทริกฮีโร่
ใช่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 ประมาณสาม เปิดขึ้นมาดูผลงาน
เอางงอ้าวอ้าวเตอร์
ไม่ มันมันออกมาดูดีเพราะคนสอนเพราะคนสอน
เสร็จปั๊บ
อ้าวทีนี้มาเก็บใส่ถาดดูครับอ่า
เออเก็บใส่ถาดดูครับ
เรียงเรียงเรียงอันนี้ห้าลูกครับ
ฮารุครับ
ห้าลูกเรียงแถว
คือแถวละห้าลูก
อ้าวไม่แฮช่วยกูสิ อ่ะตอนนี้
โอเค
ครับวางไว้
อ่าวาง
ก็จะมาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับต้องเอามายองกัน
แล้วเอาไปทำอะไรต่อ
แล้วจะเอาเข้าไปในตู้พักไว้
อันนั้นคือตู้อะไรมันมีความร้อนไหมครับ
ไม่ไม่ให้มันโดนอากาศเฉยๆไม่มีค่ะ
อ๋อตู้เก็บอากาศก็คือจะฟูอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ
ก็เอาไปเจาะ
เอาไปเจาะเมื่อกี้เราทำแล้วเจาะ
อืม
ผมอยากทอดละถึงขั้นตอนการทอด
ไหน อันนี้คือรอน้ำมันใช่ไหม
เอาลงอย่างนี้
อ๋อคือไม่ต้องรอมันเดือดเหรอครับ
มันร้อนอยู่แล้ว
ไหนขอนุ่มๆเลยขอจับแล้วนุ่มเลยนุ่มปะ
ฮะ
นุ่มเนาะ
เอาทำไมมัน
เหมือนลอยกระทงอะเหมือนลอยกระทง
กวักน้ำดิลอยกระทงมึงกวักดิ
คือมันต้องแบบว่าโคตรมือเบาจริงๆนะทุกคน
วันวันหนึ่งทำกี่อันครับ
เยอะมากนะคะ
เยอะมากเลย
ถ้ามันเดือดเราต้องพลิกไหมครับ
คอยดูข้างล่างว่ามันเหลืองหรือยัง
ลอยดูข้างล่างมันเหลืองยัง
ใช่เราค่อยพลิก
ไม่เห็นเหลืองนะ ฮะอ๋อ
อ๋อ อ๋อมาเช็คใต้เตาโอ้ย
ใช่
อย่างนี้นะคะดูอย่างนี้
อ๋อลองพลิก
อืม
โอเคผมขอลองขั้นตอนนี้ได้ไหมครับเอาเตอร์ก่อนเลย
เออ
อะไรอะไรเมื่อกี้
ดูดูดูไม่ต้องพลิกก็รู้ว่าเหลืองเนี่ย
Harder, Daddy.
เฮ้ยเคาะดูก็รู้แล้ว
เตอร์เตอร์มันจะไหม้เลย
<laughs> อ้าวไม่เห็นเหลืองเลยเหลืองเลย
อ่า
อ้าว เอ้ยใช้ที่คีบไม่ง่ายกว่าเหรอครับ
โดนัทมันจะผิดรูป
อ่าเล่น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 
คุณดูผมผมจะทำแบบเร็วๆ แล้วมันก็
มึงเจาะรูมาหน้า
มึงก็อย่าไปบอก โอ๊ยผมขอโทษมันต้องทำเบาๆจริงๆ
นู่นนู่นนู่นพวกเช่นนี้มาอย่างไหน
Why you bully me?
อะไรนะ อะไรนะ
พวกสามสามอ่าสามชิ้นนี้สามชิ้นนี้ไม่หรือยังครับ
โอเคครับอันนี้คือเอาขึ้นได้แล้ว
อ่า
อ่าประมาณนี้
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเรารอโรยน้ำตาลใช่ไหมครับ
อันนี้เอาขึ้นได้หมดเลยเหรอครับ โอ้
เฮ้ยเธอ มีคนมีคนสั่งสองกล่อง
ฮะ
ของเราของเราจะได้ขายแล้ว
แป๊บหนึ่ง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 พวกมึงระวังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ลูกค้าเข้านะครับตื่นเต้น เขาเอาหวานน้อยก็เลยเอาน้ำตาลแค่ข้างเดียวเขารีบไหมครับ
รีบค่ะ
เขารีบเขา
เขารีบอะเขาไม่ได้เล่น
เขารีบใช่ไหมครับเขารีบก็โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งให้เขาเองดูจากหน้าคุณพี่แล้วแบบว่าหน้าแบบลุ้นกูมากเลยอะไม่แค่
โอ้ยนี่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 กูเป็นหน้าที่ล่มให้
จะไปกูขายเอง
เท่าไหร่ครับอันนี้
กล่องละห้าสิบหนึ่งร้อยจ้ะ
กล่องละห้าสิบหนึ่งร้อยบาทจะไปอ้าวล่มกู
อ๋อ เอา ล่มก็มี ขอทำไม
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมจัดหวานน้อยให้เต็มที่แล้วครับ <laughs> โอเคด้วย
โอเค
โอ้ไม่ได้โอ้โหเขาบอก
หวานไม่พอเดี๋ยวกูขับวนกลับมา
หนึ่งร้อยบาทแรกจากการขายของเรา
เราถ่ายมากี่คลิปเราเพิ่งได้เงินหรือเปล่า
ใช่ที่จริงเขาจะใส่กล่องไว้เยอะๆใช่ไหมฮะปกตินี่คือแบบ
ใช่
ขายสี่แยกไฟแดงปกติขายได้แบบว่าวันหนึ่งเท่าไหร่ฮะบอกได้ไหม
อ่า
ก็ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ
หมื่นกว่าบาทต่อวันหมื่นกว่าบาทต่อวันเลยนะถ้ายอดแบบสูงเอาแบบสูงสุดเลยอะครับ
ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทสูงสูงเลยสองหมื่นเพราะอย่างเงี้ยให้ผมกี่บาทวันนี้เป็นพนักงาน
เอากี่บาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมารบกวนแล้วเราจะได้เงินเออ ของเรา
ฟูแล้ว
คือเราจะแบบว่าไม่ไม่เก่งละเพราะว่า
อ่า
ไม่ได้ขายลูกค้าเราก็ทำอะไรกันได้ร้านนี้เป็นของเราแล้ว
ตากล้องบอกว่าอยากได้ดาว
ไอ้เหี้ยดาวอะไรวะน่ะมันดาวอยู่หรอ ฮะแอบป่าป่าคุณป่าบะคุณป่าบะคุณไม่เอาตอนที่คุณปั้นมาเนี่ยแรกอะ
เฮ้ยโลกมายา
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฮ้ยอันนี้น่ารักเลยเฮ้ยอันนี้เขาอยากฮะอ๋อมีพูดใหม่ด้วยเดี๋ยวนี้มีแบบว่าพูดใหม่อ่าลงดาวคุณก่อนเลย
เฮ้ย เฮ้ยเขาอยากได้ดาว
โอเค
เออว่ะไม่มีรู
อ๋อ
อ๋อ เอาแล้วตะกี้ตะกี้ทำยากๆไม่บอกว่ามีไปไปเอาของเราลงหมดเลย
ถ้าเราลองลงเราลองไหมแบบลงไปเลยถ้าเราลงเงี้ย
โดน
โดนมันไม่ได้ดาวแล้วเนี่ย
ดูเอา ดูเอาเอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ตัดออกหมดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
อ่า
เอออันนี้ดูเนียนมากเลยอะครับ
เอ้ยอันนี้อันนี้มันกรอบๆแล้ว
อ่าเอามา
อ่า
นั่นก็เอา
เริ่มเซียน
ค่ะ
ทำไมทำไมทำเสร็จต้องแบบมาหันมามองกูแล้วขิงอะ
อ่าทำดิ
นั่นนั่นนั่นกอง
อันนี้ได้แล้ว ดูไม่ต้องมอง รอบนี้ใช้กระชอน
อืมเข้ารูก็เห็นพี่เขาทำ
อ๋อผมว่าผมว่าอันนี้มากกว่าพอคุณเสียบอันนั้นอ่ะมันจะเป็นเรียงกันแล้วพอคุณอันนี้มันเหมือนใส่กล่องได้เลยปะ
อ๋อถามกูทำไมทำ
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมครับ นี่น้องดาวอ่าประมาณนี้นะครับการโรยที่ถูกคือใช่คือคีบมาวางอันนี้ของออม ชอบหวานออมชอบหวานมาก
ดูดูดูทำให้ดู
เอา เอาเอาเลย ร้านร้านเป็นของเรา ปล่อยปล่อยเราก็เป็นอย่างนี้นะมึงกบไปเลยเหมือนกบซ้ายอ่ะเหมือนกบซ้ายอ่ะมึงกบไปเลย
อ๋อ นี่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 
โอ้โห
แม่งแข็งโป๊กเลย แม่งโดนน้ำตาลจนแข็งอ่ะ อ๋อคือใส่แค่ด้านเดียวอ่ะ
ไม่เมื่อกี้คนพี่เมื่อกี้เขาบอกว่าหวานน้อยหวานน้อยคือใส่ข้างเดียว
แล้วอันเนี้ยอันนี้หวานเลย
หวานเจี๊ยบ
อันนี้สั่งน้ำตาลแถมโดนัท
ใช่ผมชิมก่อน ผมชิมอันที่มันแบบไม่ใส่อะไรเลยดีกว่า อร่อยอร่อยแต่
มันร้อนอ่ะ
ทำไมมัน
มันไม่อร่อยเหมือนเขาทำวะ
ทำไมวะมันก็ทำเหมือนกันนี่หว่า
อืมได้รสชาติของความอูมามิของมือกู
ออมเมื่อไหร่ชิมเนี่ยเอางี้ให้ออมชิมแล้วบรรยายออกมาเป็นคำพูด
หน้ามันโคตรไม่พอใจ
คือผมกำลังคิดอยู่ว่ามันไม่มีรูแล้วมันจะแบบเป็นแป้งเฉย
เฮ้ยมัน มันดีอ่ะ
มันดี มันดี
คือพอมันไม่มีรูแล้วมันมันนุ่มนิ่มดีมากเลย
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นสูตรใหม่ครับ
แต่น้ำตาลอ่ะ
น้ำลายไม่ไหว
มันใส่ไปสองโลอะก็ประมาณนี้อันนี้อันที่เราทำเองเอาล่ะครับ มันถึงเวลาของเราละ
ทำเสร็จก็ต้องขาย
คนละถุงสองถุงยี่สิบบาท เราขายสามสิบแล้วเข้ากระเป๋าสิบบาท
เออวะ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ อ่า
อ่า
อย่างนี้คือมันไม่ได้แบบเมคเอานะ
อ๋อ
คือจะไปขายนั่นแหละเออแต่ปิดรายการก่อนแล้วค่อยไปขายก็อย่าลืมกดไลค์
อ่า อ๋อ
แล้วก็กดซับให้เราด้วย
มันจะร้อยซับแล้วนะ
ใช่มันจะร้อยจะร้อยแล้วนะติดตามพวกเราด้วยนะครับไปแล้วเจอกัน